นี่หมอนทองมาเที่ยวกับแม่ฮะ ทองมาเที่ยวกับแม่ แม่พานั่งรถเที่ยวครับ หมอนทองก็มอง มองมองอ่ะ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  อะไร มาไม่ได้แม่ขับรถอยู่ ต้องนั่งดีๆสิลูก นั่งเฉยๆนะแม่ขับรถไปซื้อกับข้าวก่อนนะซื้อกับข้าวนะ ซื้ออาหารให้หมอนทองด้วยนะ โอเคไหมล่ะ เอาขนมด้วยไหมล่ะเอาไหม ขนมด้วยนะ โอเคนะ นั่งดีๆนะเราอะนั่งดีๆ โอเคนะ นั่งดีๆนะ อยู่เฉยๆนะ ไม่ต้องข้ามมันนะ ไม่ต้องข้ามมา โอเคนะ โอเคหรือเปล่า ไม่ต้องข้ามมันนะ เอา เอา นี่แม่ขับรถอยู่ ข้ามมาทำไม ข้ามมาทำไมเนี่ย แม่ขับรถอยู่ ไฟแดงแล้วน่ะ เดี๋ยวจับหมอนทองเข้ามาในตะกร้าก่อนนะคะ ขับรถไหมล่ะ ขับไหม แม่จะขับรถมานั่งทำไมตรงนี้ล่ะ อะ มาขับรถก่อน โอ้ยหมอนทองเป็นคนขับรถให้แม่นะ หมอนทองเป็นคนขับรถให้แม่นะ ไฟแดงอยู่นะ เดี๋ยวไฟเขียวจับเข้าในตะกร้าเลยนะโอเคไหม โอเค นะ อันตรายหนูแม่ขับรถอยู่ รู้ไหม อันตรายครับรู้ป่ะ นั่งกับแม่ได้ยังไงอ่ะนั่งกับแม่ได้ยังไง นั่งไม่ได้ตรงนี้อ่ะไม่ขับรถหรอกไม่ขับรถ นะ อ๋อจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนให้แม่จุ๊บก่อน ให้แม่จุ๊บก่อนเร็ว ไปเข้าไปอยู่ในตะกร้า ไป ไปอยู่ในตะกร้า ตะกร้านะไป เข้าไป มานี่นี่ลูก ไป เดี๋ยวไฟเขียวแล้ว เดี๋ยวแม่ขับรถ เอา จะปีนไปไหน จะไปไหน หืม หืม ไป ไม่เอา ไม่เอา จะไปไหน จะไปไหน ไม่ได้ เข้าไปอยู่ในตะกร้า ตะกร้านะ ไปกวนใครเขานะ ไปกวนใคร ไปไหนไม่ได้ลูก ในนี้ก่อน โอเคนะ ครับ ไปแล้ว แม่ไปแล้ว แม่ไปแล้ว ไฟเขียวแล้ว ไฟเขียวแล้ว